มาดูเชิงซ้อนง่ายๆสักข้อนะครับ ปีหลังๆออกแบบนี้บ่อยมาก นะ มีสมการมาให้นะครับ ให้หาส่วนจินตภาพของ z โจทย์แบบนี้นะครับ จะมี pattern การทำที่เหมือนกันเลย นะ กล่าวคือสมมุติให้ z เป็น a บวก bi นะ a ตัวนี้เขาเรียกว่าส่วนจริง ภาษาอังกฤษเขาเรียก real part นี่เขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ส่วน b ตัวนี้เขาเรียกส่วนจินตภาพ ภาษาอังกฤษเรียกว่า imaginary part ถ้า z เป็น a บวก bi เพราะฉะนั้น z bar ก็ต้องเป็น a ลบ bi นะ bar หรือสังยุกต์นะครับ เวลาจำก็ให้จำว่ากลับเครื่องหมายหน้าส่วนจินตภาพ แทนเข้าไปในโจทย์ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า z bar ก็คือ a ลบ bi บวก i เท่าของ f z เท่ากับ โอ้โห ด้านขวามือนี่ สวยระดับนางงามจักรวาล นะด้านขวามือไม่ต้องไปทำอะไรมันละ 12 บวก 9i ด้านซ้ายมือต้องจัดรูปไปครับ f ของ a บวก bi ก็เป็น square root จำสูตรได้ใช่ไหมครับ ส่วนจริงกำลังสองบวกส่วนจินตภาพกำลังสอง นะขวามือมันสวยอยู่แล้ว ซ้ายมือจัดรูปดีๆ เอ๊ะ รู้สึกส่วนจริงจะไม่มีเลย นอกจาก a ไม่มีละ มีตัวเดียวเลย ส่วนจินตภาพก็มี square root a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ bi ทันไหมครับ นะด้านซ้ายจัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จับส่วนจริง เท่ากับส่วนจริง ส่วนจินตภาพเท่ากับส่วนจินตภาพ ถ้าอย่างนี้ก็ชัดเลยว่า a เป็น 12 และ square root a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ b เท่ากับ 9 แทน a ด้วย 12 เข้าไป นะลบ b ย้ายไปฝั่งนู้นเป็น b ยกกำลังสองสองฝั่ง นะถึงขั้นนี้ไม่มีอะไรแล้วลูกนะหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองพี่ว่าหนูแก้กันได้อยู่แล้ว นะครับ อันนี้จะยากหน่อย นะ144ลบ81เหลือ63แม่9ลงใช่ไหมลูก9 2 18 9 7 63 จบ b ได้7ส่วน2แล้ว b นี่แหละครับเขาเรียกส่วนจินตภาพ โจทย์บอกจงหาส่วนจินตภาพของ z ก็คือหา b นั่นเอง นะ เลเวลอื่นไม่ได้เลยครับข้อนี้นอกจาก c cat นะต้องถือว่าเป็นโจทย์ง่าย อย่าลืมนะครับอย่างที่พี่หนึ่งบอกโจทย์ง่ายต้องเอาให้ได้ นะคนส่วนใหญ่เขาได้ถ้าเราพลาดนี่ตายเลย นะครับโจทย์ยากไม่ได้ไม่เป็นไร นะผ่านไป